สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้าก็มา ตื่นแต่เช้าๆที่ตื่นแต่หกโมงพุ่นล่ะ หกโมงยังแต่ว่า มันยังวันแจ้งเนาะมันอยากมืด ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วยัง เนาะแคมชายหาดทะเล ชะอำเนาะหกโมงครึ่งแล้ว ตะเวนหาก็ หาก็ออกเพราะว่ามีขี้เฟื่อบังอยู่เนาะตอนนี้อยู่แคมทะเลเนาะบรรยากาศก็เงียบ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  บรรยากาศก็เงียบป่ะเงียบเงียบเงียบ เงียบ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 เนาะ พาเบิ่งตะเวนตกตะเวนขึ้นเนาะแต่ว่าตะเวนขึ้นมันมีขี้เฟื่อบัง มีขี้เฟื่อบังนี่แหละ บรรยากาศ เพิ่นเฮ็ดอันป้องกันตะฟังเจือนใหม่หาก็แล้ว เนาะหาก็แล้วมื้อนี้เป็นบรรยากาศดีเพราะว่าเป็นมื้อวันพุธ วันพุธเพิ่นมีระเบียบหลักการว่าบ่ให้มีอันคันห่ม คันห่มเต้นบ่คันห่มหั่นน่ะหรือว่าตั้งนั่งหันมา เสียบอยู่แคม เนาะแคมอันน่ะ แคมชายหาดนี้ จึงค่อยว่ามันแปลนเอิดเติดจึงค่อยได้เห็นทิวทัศน์ ทัศนียภาพอันสวยงามของ ชายหาดชะอำ เนาะเพชรบุรีเท่านี้แหละ อันนี้สิพาเบิ่งเนาะอันนั้น โครงการ ก่อสร้าง ป้องกันตะฟังเจือนเพิ่นเฮ็ดนี่ก็ถือว่า แล้ว แล้วกับบางบอนก็ยังบ่แล้วเขาเจียวบ่ เกือบสิได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ เนาะ เบื้องนั้นเพิ่นก็เฮ็ดไปเพิ่นก็ทุบตัวเก่าออกเฮ็ดตัวใหม่เพิ่นเฮ็ดใหม่คักกว่าเก่าให้ป้องกันตะฟัง อันนั้นเจือนให้มันได้เนาะ เวลาทะเลมันหนุนขึ้นมามันเซาะ เนาะ แต่ว่า เพิ่นเฮ็ดเป็นอัน เพิ่นเฮ็ดเป็นงบหินนี่ อันแบบจังซี่นี่ก็แม่นว่าป้องกันได้แน่นอนแหละ เนาะแล้วปราศจากบ่ได้ เด้อปราศจากบ่ได้แม่น แม่นอัน แม่นมันจะมื่นเนาะ มันจะมื่นเพราะว่ามันมีตะกอนขึ้นมาเนาะ ขึ้น น้ำไข่เขาเรียกว่าไข่หินนั่นแหละเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่ามีไข่หินนั่นแหละหั่นน่ะดู ไข่หินมันจะ มันจะมาเกาะอยู่ตาม ตาม ตีน บันไดนี้เห็นบ่สีเขียวๆให้มันคันคนไปเหยียบอะไรมันมื่นนั่นแหละ เนาะมื่นนั่นพลาดลงแล้วหัวนอกพื้นหมดละเพราะว่า มันต้องได้ระมัดระวังเนาะ นี่ อืม เบิ่งไปเบิ่งไป ป้องกันตาฝั่งเจือนนี่นะ นี่แคมทะเลชายหาดสะอำ เนาะ นี่เจ้าก็ โดนๆค่อยได้มาแวะพัก เนาะพักผ่อนหน่อยนึงนี่แหละ ตามอัธยาศัยหั่นแหละอันนี้เบื้อง เบื้องตึกเนาะ เฮือนซานบ้านซอนก็คือโรงแรมบ้านพักต่างๆนี่นะเห็นบ่ ก็คือว่าเพิ่นก็มีการปรับปรุงปรับแปลง สวยงามอยู่ตลอดเวลาเนาะเดี๋ยวนี้เพราะว่ามัน มีนักท่องเที่ยว มาพักมาผ่อนหลวงหลายเนาะนะ นี่นะถือว่าบรรยากาศอันนึงยามเช้าๆ เวลา เนาะ เวลา นี่เวลาหกโมงครึ่งเด้อตอนนี้เวลาหกโมงครึ่ง นี่นะ บรรยากาศก็มีนักท่องเที่ยวเพิ่นก็ตื่นมาแต่เช้ามา กินบรรยากาศ ออกซิเจนแต่เช้าๆเนาะนี่นี่เนาะ เดี๋ยวเพิ่น กินอากาศออกซิเจนแต่เช้าๆก็นั่นนะ เนาะอันนี้เป็น บรรยากาศอันหนึ่งของสาวนักท่องเที่ยวที่เพิ่นเดินทางมาพักมาผ่อน เนาะ มาพักมาผ่อนเนาะ นี่ อันนี้บรรยากาศแคมทะเล น้ำก็ น้ำทะเลก็ซัดบ่แห้งเนาะเพราะว่าลมก็บ่มีจึงค่อยว่าสามารถ สามารถอัน เมื่อลมบ่มีเราก็สามารถใส่เสื้อขาสั้นเออเสื้อแขนสั้นมา เสื้อแขนสั้นทรงแขนสั้นมายืนมาถ่ายรูป อยู่แคมชายหาดได้เนาะปกตินี่ครับเจ้าบ่สามารถที่จะนุ่ง เสื้อแขนสั้นได้เนื่องจากว่ามันลมพัดแล้วมันเย็นเนาะไปใส่เสื้อกันลม มื้อนี้ถือว่าสามารถ บ่ใส่เสื้อกันลมก็ได้เนาะนี่นะ ถือว่ามา เอาให้เจ้าพาย่างเลาะไปเลาะไป เนาะ นี่ เลาะไปตามแคมชายหาดทะเล สะอำเด้อท่านผู้ชมเนาะสิย่างคอยย่างเลาะไปเลาะไปเนาะ เรื่องทิวทัศน์บรรยากาศ ชายหาดแคมทะเลเนาะ เลาะไปเลาะไป เลาะไปเลาะไปเบิ่งบรรยากาศเจ้าไหนมันก็แจ้งออกแจ้งออกท่านผู้ชม แจ้งออกแจ้งออกแล้วก็เฮ็ดให้ เนาะ อากาศก็ร้อนขึ้นร้อนขึ้นตอนนี้เย็นเย็นเนาะยังบ่ร้อน ต่อไปพุ่นแหละมันหักสิร้อน เนาะสิค่อยร้อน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 ไปหั่นน่ะ มันค่อยว่า ให้เบิ่งไปเบิ่งไป บันไดที่ว่าเพิ่นเฮ็ดป้องกันตะฝั่ง ป้องกันตะฝั่งเจือนเพิ่นก็เฮ็ดสำเร็จแล้วเนาะก็จักว่าคันสิแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะสำเร็จนี่นะ แต่ก่อนมาโอ้ยมีแต่อันต้นอัน ต้นต้นสนเนาะต้นสนก็คือต้นแปลกนี่แหละ มันหักล้ม เนาะทิ่มหมดเพราะว่าตะฝั่งมาเซาะหากมันเนาะ เขาเซาะหากมันนี่นะ อันนี้มาเพิ่นก็ มันมันเซาะต้นสนทิ่มเบิดแล้วมันก็เหลือแต่ต้นอยู่ทางทางแคมทางพุ่นส่วนต้นอยู่แคม อันนั้นส่วนต้นอยู่แคมอัน ทะเลมันก็ไปแล้วมันล่มล่มแล้วเพิ่นก็ได้เอาไปตัดทิ่มหั่นน่ะธรรมดาล่ะ อืม อ๋อเบิ่งบรรยากาศ เนาะ มื้อนี้นั้นได้เห็นบรรยากาศที่สวยงามชายหาดแปลนเอิดเติดเพราะเพิ่นบ่ให้มี คันห่มบ่ให้มีตั้งโต๊ะตั้งมานั่ง มาแบบให้เช่านั่งหั่นนะ แต่ว่าคันผู้ใดสิมีเต็นท์มีหยังแบบส่วนตัวหั่น ก็สามารถ เนาะแบบส่วนตัวก็สามารถอันนำมา อันนั้นนะ ตั้งได้เฉพาะมื้อนี้เนาะเอา ถือว่าสามารถเอาอหย่าง เอาอันนั้นเตาไฟเนาะ เอาเตาไฟปิ้ง ปิ้งซีนย่างซีนต่างๆย่างเนื้อย่าง ทะเลต่างๆหันมาเฮ็ดได้เนาะ มาย่างมาปิ้งได้เฉพาะมื้อนี้หั่นน่ะแบบส่วนตัวชิวๆบ่ได้เสียเงินค่าสถานที่ มีแต่เอามาเองเอาสาดมาปู เนาะนั่งลิ้นได้ตามอกตามใจเฉพาะมื้อนี้ตามอัธยาศัยล่ะ คันเป็นมื้อทั่วไปบ่ได้ได้แต่เฉพาะมื้อนี้มื้อเดียววันพุธต่ออาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งได้มีอิสระมื้อหนึ่งเนาะ ส่วนเหลือน่าจะต้องได้เพิ่นมีมาตั้งเต็นท์ตั้งหยัง ตั้งนั่งตั้งหนึ่งแล้วก็ได้เสียเงินให้เพิ่นเช่าเพิ่นนั่งเนาะ นี่ เบิ่งไปเบิ่งไปเขาเจ้าสิพาให้เบิ่งยาวๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ เบิ่งยาวๆยาวๆอืม นี่ อันนี้คือว่านักท่องเที่ยวเพิ่นเดินทางมาท่องเที่ยวมาพักมาผ่อนเพิ่นก็ตื่นแต่เช้าๆพากันมา อืม พากันมาชมอากาศสดออกซิเจนอากาศสดเนาะ อันนี้เป็นวิถีชีวิตหนึ่งของชาวนักท่องเที่ยว เนาะที่เพิ่นได้เดินทางมาแต่กว้างแต่ไกลแต่ต่างจังหวัดต่างแขวงเนาะ หรือว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศเพิ่นก็มาคือกัน อันอันนี้แล้วแต่อัธยาศัยของไผของลาวเนาะ นี่ นะเบิ่งไปเบิ่งไปนี่นะ อากาศก็บ่อยากแจ่มใสปานใดมันมีมีมีหมอกมีขี้เฟื่อบังตะเวนอยู่เนาะ อืม อ๋อบ่มีหยังสุดท้ายนี้จึงขอว่า อวยชัยให้พรให้แก่บรรดาท่านท่านผู้ชมจงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง นั่น สุขกายสบายจิตทำมาค้าขายก็ให้ อันหั่งมีร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเฮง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  ชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็ให้ได้รับผลผลิตหลายๆเหลือกินเหลือใช้นำไปขายได้หั่งได้มี พนักงาน พนักงานข้าราชการก็แม่น อันน่ะได้ยศได้ศักดิ์ได้ตำแหน่งสูงๆหมดทุกผู้ทุกคนเงินเดือนสูง เห็นบ่ นี่แม่น แม่นคลื่นทะเลมันเริ่มแห้งขึ้นแล้วเนาะ มันเริ่มแห้งขึ้นแล้วมันฟัดใส่อัน เนาะมันฟัดใส่อัน มันฟัดใส่อันอันขั้นใดนี่นะมันฟัดใส่ขั้นใดนี่ดังพื้นพื้นพื้นเมื่อกี้นะมันแล้วแต่ระยะมันเนาะ นี่นะแล้วแต่ระยะเบิ่งเสียงคลื่นของทะเลอันน่ะเมื่อกี้เนาะ นี่นะอืม เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ อ่าโชคดีโชคดีหมดทุกผู้ทุกคน